การแสดงคชศิลป์ของโรงเรียนศีขรภูมิพิสัย ในการต้อนรับผอ.เขตคนใหม่ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วครับสำหรับภารกิจสุดท้ายในปีการศึกษานี้ต่อจากนี้ผมก็สิได้กลับอุบลแล้วครับ กลับมาเมื่อยๆได้เห็นหน้าลูกชายก็หายเป็นปลิดถิ้มเพิ่นก็เทิงยิ้มเทิงม่วนครับที่ได้เห็นเฮาการกินข้าวมื้อนี้ก็ทรงสิเป็นง่ายๆครับพี่น้องอีก สองสาม มื้อคุ้นเคยกันแล้วก็คงสิยากคือเก่าการกินข้าวของเด็กชายกันดำเป็นอีหยังที่ยากแฮงยามเช้ายามแลงเพิ่นสิมากินแต่นมครับพี่น้องเหลียวมองเบิ่งก็สิเป็นตัวผอมๆแน่ลูกชายผมขอกินส้มบักซีดารอเวลากินข้าวแลงหิวแฮงอยู่ครับเพราะว่าบ่ได้กินอีหยังเบิดมื้อเลยส่วนนี้ก็บ่เคยที่จะห่างผมคือกันครับโดนๆกลับบ้านลูกชายก็ย้านว่าสิหนีติดอยู่จังซี่บ่ห่างไปไกลเลยครับกลับมารอบนี้ก็สิได้อยู่หลายมื้อสาเหตุก็คือโรงเรียนผมปิดเทอมแล้ว แต่ว่าโรงเรียนของลูกชายยังบ่ทันปิดดอกครับพี่น้องยังคงต้องไปโรงเรียนคือเก่าเอาไปส่งโรงเรียนแล้วผมก็มาแวะตลาดนัดมีประจำวันพุธทุกสัปดาห์ตลาดนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยแล้วครับสำหรับซุมื้อนี้ก็ยังมีอยู่คือเก่าถือว่าเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอนี้มีซุอย่างเลยครับว่าแต่อยากได้อีหยังย่างบ่ทั่วดอกครับเพราะว่ามันกว้างแฮงอีกเทิงแสงแดดก็ฮ้อนตื่มกัน สมัยแต่เป็นเด็กน้อยนั่นจนได้ลาโรงเรียนมาตลาดนัดครับพี่น้องมาสองคนกับคุณยายนั่งรถสองแถวมาใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าสิเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วก็บ่แม่นว่าสิได้ซื้อของหลายเด้ครับกลับไปได้ขนมสิบบาทยี่สิบบาทก็ดีใจแล้วแนวม่วนก็คือได้นั่งรถเข้าตัวอำเภอได้มาเจอของหลายๆคนขายของกระมวลชวนให้มีความฝันและแรงบันดาลใจว่าใหญ่ขึ้นสิซื้อของซุอย่างที่อยากได้ใหญ่ขึ้นมาก็เลยไล่ล่าตามความฝันเสียงพากย์คลิปมื้อนี้ก็สิมีเด็กน้อยแทรกขึ้นมานำเลยเด้อครับเทิงหมาเทิงคนกวนอยู่เบิดมื้อนี่แหละคือธรรมชาติจริงๆของการกลับบ้านครับ กลับจากตลาดมื้อนี้ได้ของกินมาหลายอย่างอย่างที่เห็นนี่แหละตัวป่วนอีกตัวหนึ่งซึ่งก็คือหมาน้อยชื่อว่านางมีโฮมาเฮาโชว์ดีแท้ๆเวลาพากย์เสียงคลิปซ้ายกับหมาขวากับลูกน้อยกว่าสิพากย์เสียงคลิปแล้วมื้อนี้เมื่อยแฮงครับพี่น้อง
นะครับดูเด็กชายกันน้ำแบบคุณเด็กชิบครับฝากชิปด้วยนะครับ
พากย์คลิปสามนาทีแต่ว่าใช้เวลาสามชั่วโมงมีจริงครับพี่น้องคลิปนี้จะต้องดังแท้ๆแน่นอนเลยตอนนี้ก็มาบีบแตรรถจักรยานใส่ผมครับพี่น้องบอกให้ไปเล่นทางอื่นก็บ่ไปมื้อนี้ผมได้ข้าวเหมาก็ตำกล้วยมากินครับสำหรับข้าวเหมาต้องรอคิวโดนแห้งแซ่บอยู่ครับสมที่ท่าโดนอยู่ดูดูชายคนกลางครับพี่น้องอันนี้ก็บ่กล้าเข้ากล้องมองไปทางอื่นได้เพราะว่าเพิ่นอยากอายเมนูสุดท้ายมื้อนี้ผมสิมาย่างไส้อ่อนก่อนสิพาพี่น้องไปกินนำกันรอจักคราวเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็สิมีเซอร์ไพรส์ตลอดเลย ย่างไส้ครับพี่น้อง มาเด้อกินนำกัน เฮ็ดแบบนี้ครับ ล้างได้ดี พี่น้อง ไส้อ่อน มาเลยครับ